สวัสดีค่ะก็วันนี้
สวัสดีครับฮะ
X Inspire นะคะ ออกมานอกสถานที่กันอีกแล้วก็วันนี้เราอยู่กับพี่นุ
อีกแล้ว <laughs> ครับผมสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
X Photographer ของเราค่ะก็วันนี้พี่นุจะมาอยู่กับวานแล้วก็พูดถึงเลนส์ตัวใหม่ของเราค่ะก็
ตัวนี้เลย อ่า
จี เอฟ สามสิบ มิล Tilt Shift
อ่าฮะ
ก็หลายคนก็อาจจะงงว่า เอ๊ะไอเลนส์ Tilt Shift เนี่ย
เออ
มันเป็นยังไง มันใช้งานยังไง แล้วมันก็มีประโยชน์ยังไง
อ่า หน้าตาก็แปลกนะเนี่ย ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา
ใช่ มาบิดได้หมุนได้มีอะไรให้หมุนเต็มไปหมดเลย
<laughs> เออ
เดี๋ยว
โอ
ให้พี่หนูอธิบายดีกว่าว่า
โอเค
ปกติแล้วเลนส์ Tilt Shift เนี่ยเขาเอาไปใช้งานด้านไหนกันนะคะ
โอเค หลักๆเลย Tilt Shift เนี่ยครับก็คือจะใช้งานด้านสถาปัตย์ก็คืองานที่ต้องการ perspective ที่เป็นเส้นตรงเนาะเช่น
อืม
งานถ่ายโรงแรม interior
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราถ่ายงานอ่าโดยเฉพาะ interior เนี่ย
ค่ะ
แล้วเราใช้เลนส์ที่ค่อนข้างวายครับ แล้วมันเก็บไม่หมดไงเราเลยจำเป็นต้องเสยกล้องบ้างอะไรบ้างใช่ไหมเพื่อจะเก็บให้ครบ
อ่า อ่ามันมันก็จะ ล้มบ้างบวมบ้าง
อ่า แล้วสุดท้ายเราก็ต้องไปแก้ใน Photoshop แล้วพอแก้ใน
ค่ะ
Photoshop เนี่ยอ่าค่าพิกเซลความละเอียดเนี่ยมันก็จะโดนบั่นทอนลง
อืม
อ่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้เลนส์ Tilt Shift เนี่ย
ค่ะ
มันแก้ได้ตั้งแต่ หลังกล้องเลย
อืม
จบส่งงานลูกค้าเลยยังได้ ถ้าเกิดสภาพแสงดีนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง Tilt Shift เนี่ยอ่ามันก็มี สองคำ tilt กับ shift เนาะอ่า
ค่ะ
ทิวเนี่ยก็คือมันสามารถทำให้ก้มเงยได้
ค่ะ
การก้มเงยเนี่ยก็มีประโยชน์ก็คือมันจะสามารถชี้โฟกัส มันจะได้โฟกัสแปลกๆได้
อืม
ปกติกล้องเราเนี่ยเวลาที่ถ่ายไปครับโฟกัสมันจะเป็นแนวระนาบเนาะ
อ่า เป็นแนวระนาบแบบนี้
แนวระนาบอ่าแต่พอเราทิวปุ๊บอ่ามันเอียง
อืม อ่า
ปุ๊บอ่าเพราะฉะนั้นโฟกัสเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน มันจะสามารถถ่ายสมมติพี่กับวันอยู่คนละระนาบกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ชัดทั้งคู่ก็ได้
อ่า
อ่าถ้าเกิดเราทิวมานะ
ถ้าถ้านึกง่ายๆ อย่างเช่นเราถ่ายรถไหมพี่นุ
อ่ารถกับพริตตี้
อืม
อ่าให้ทั้งรถทั้งพริตตี้ชัดเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ทำได้ แล้วข้างหลังละลายก็ได้
ค่ะ
อ่านะครับอันนั้นประโยชน์อย่างแรกของ tilt ส่วน shift shift มันก็คือมันจะสามารถขึ้นลงได้อ่านี่ขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ได้ ซึ่งประโยชน์ของการขึ้นลงได้เนี่ย
ค่ะ
ก็คือมันสามารถที่จะเปลี่ยนมุมมองของสถาปัตยกรรมภายใน
ค่ะ
ให้มันตรงได้เนาะบางทีเราต้องเงยรูปอะไรอย่างเงี้ยแต่คราวนี้ไม่ต้องละเป็นเมื่อก่อน
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ใช่เลนส์ tilt shift เนี่ยบางคนเขาก็ปีนบันไดถ่าย <laughs> นึกออกไหม
เออต้องมีอุปกรณ์เพิ่ม
ปีนบันได ใช่ใช่ต้องมีบันไดถ่ายแล้วขาตั้งกล้องยาวสามเมตรอะไรอย่างเงี้ยเดินขึ้นไปถ่ายเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็ทำจบในตัวนี้ได้เลย
ได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลนส์ Tilt Shift ตัวนี้ใช้งานกันยังไง
โอเคครับอ่า
ได้เลย